สวัสดีค่ะ ยังเก็บเห็ดนางรมทองอยู่ เหมือนเดิม มีน้องๆบางคนถามมาว่า ตอนนี้ยังไม่หนาวเหรอ หนาวแล้วค่ะ หมายถึงทุกวันนี้หนาวแล้วนะคะ แต่ตอนที่ไปเก็บเห็ดนางรมทอง อากาศยังไม่หนาว เพราะว่าคลิปเห็ดนางรมทองที่ลงให้ชมเนี่ย เป็นคลิปที่เก็บเห็ดตั้งแต่เมื่อสองเดือนที่แล้วค่ะ วันนั้นไปเจอเห็ดนางรมทองที่ตอเนี้ยเยอะ เยอะจริงๆ แล้วดอกก็สวยคือเนี่ยค่ะดอกเห็ดขนาดเนี้ยสวยมากๆเลย เนื่องจากว่าขอนเนี่ยตอนี้ตอตอค่ะ ไม่ใช่ขอน ผุมากแล้ว เมื่อประมาณสามปีที่แล้วค่ะ เห็ดบนตอเนี้ยเยอะมาก ตั้งแต่ คือเกิดตั้งแต่บนตอนะคะ ไม่ใช่ว่าอยู่ข้างบนนะคะ หมายถึงว่าข้างบนตอเนี่ยลงมาจนกระทั่งถึงตรงรอบๆโคนตอ เยอะมาก มีแต่ช่อสวยๆทั้งนั้น แล้วเห็ดก็จะเกิดน้อยลงน้อยลงทุกปี ก็ต้องรอดูว่าปีนี้คือปีสองสามเนี่ยค่ะ เห็ดที่ตอนนี้จะเกิดมาเยอะแค่ไหน อย่างน้อยก็ขอให้เยอะพอๆกับเมื่อปีที่แล้ว ดอกสวยจริงๆ ที่ไม่ได้งัดให้ดูก็เนื่องจากว่าตอและขอนถ้าไม่มีเปลือก ไม่มีเปลือกไม้หุ้ม มันจะไม่มีเห็ดเกิดขึ้นมาเลย ดังนั้นเวลาเก็บก็พยายามที่จะตัด เพราะถ้าดึงแล้วค่ะเปลือกมันหลุด เปลือกหลุดออกมา แล้วบางจุดเนี่ยอย่างเมื่อจุดเมื่อกี้ค่ะ มันจะมีขอนขวางอยู่ ขอนนั่นก็คือส่วนหนึ่งของตอค่ะที่โค่นลงมา เพราะฉะนั้นตัดยากมาก บางจุดนั้นตัดยาก แล้วยังมาเจอเห็ดนางรมอีกจุดหนึ่งเยอะมากๆเลยนะคะ ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆที่แวะเข้ามาชม ขอบคุณมากๆ รอชมคลิปเต็มนะคะ คลิปเต็มจะลงให้ชมในวันพรุ่งนี้ ดอกสวยมาก